นะก็คือวันนี้ผมจะมาเล่นเกม The Horror Game นะครับซึ่งผมก็เล่นเกมอยู่นะครับ ไปข้ามลีดนี่ไปข้ามกันเลยก่อนนะฮะ โอเค แล้วที่ <laughs> โฆษณาขึ้นซะด้วยโอเค เราต้องมาถึงตามหาถึง20เริ่มเลยเริ่มการอะไรการใช้ก็ดูเลยก็ไอ้เหี้ยอ่านไม่เสร็จเลย แล้วกูไม่อยากลองด้วย โอ้ กูตกใจหมดเลย <laughs> โอ้อายนี่หว่าเก็บไปก่อนดิกูรู้แล้วกูเคยเล่น ไอ้ห้องนี้เคยเข้ามาแล้วด้วยว่ะแล้วกูจะเข้ามาทำไมวะ มันก็เข้ามา เกเรื่อยๆมา โอเคได้ตัวเลขซึ่งมันน่าจะเป็นรหัสซึ่งกูไม่รู้เหมือนกัน โอเคเปิดแล้วไม่มีเหี้ยอะไรเลย อุ้ย สัตว์ตกใจหมดเลย โอ้นี่มันอายนะว่ะ โอ้ มันร้องเพลงเปล่าวะ ดูก่อนนะฮะ โอเคมันลงชั้นใต้ดินนะครับผมก็จะลงไปมันก็จะไปตรงนั้นเลยแล้วกัน เก็บอายก่อนแล้วกันนะครับ ใจเกเรขึ้นมาเลย โอ้ย โอเคได้รหัสมาแล้วช่องเอ้ยอะไรนะ YouTube เหรอ ไม่ใช่ YouTube ไม่มีเหี้ยอะไรเลย มันอยู่ชั้น2ก็ขึ้นไปตรงนี้เลยกันนะ ปึ๊บปึ๊บเปิดไฟกูรู้ไฟมันต้องดับกูว่าแล้วทางนี้แล้วมันมาทางนี้แล้ว กล่องยาอะไรวะน่ะ ชุดปฐมพยาบาล โอเค มันจะลงไปด้านล่างเราก็ไปสำรวจต่อกันเลยซึ่งผมไม่รู้ว่ามันจะมีอะไรแถวๆนี้ไหม โอเคเหมือนเข้ามาห้องนี้ละ อ่าฮะไม่มีเหี้ยอะไรเลย <laughs> ไอ้เหี้ยไม่มีอะไรจริงดิ มึงให้กูหน่อยก็ได้ ในนี้ก็น่าจะมีเลยโอ้ไม่มี โอ้โห นี่ก็ไม่มีเจอละ ชุดปฐมพยาบาลระดับโรงพยาบาล เป็นมาตราสำหรับห้องตรวจของโรงพยาบาลผิดปกติสำหรับครัวเรือน รู้สึกอึดอัดจังฉันแทบหายใจไม่ได้เลยหนังสือพวกนี้ดูแปลกๆเหมือนกับว่ามีพิธีกรรมอะไรบางอย่างที่เคยเกิดขึ้น รหัสเลข4หลักนั้นเหรอไอ้กูจะพากทำไมวะไอ้เวน มันเป็นเหี้ยกูด้านล่างวะไอ้สัตว์ มึงให้กูได้ลงชั้นใต้ดินก็ได้ อุ้ย โอ้ย สัตว์มันเกือบทะลุ ถ้ามึงทะลุได้นะ ถ้ามึงทะลุได้นะ อยู่ไหนแล้ววะ ลงแล้วเหรอ น่าจะขึ้นไปชั้นบนนะ ตัวละครมึงขาดีไหมเนี่ย มึงเดินช้าอย่างไรสัตว์ เฮีย ตัวละครหัวควย เฮีย ไอ้สัตว์ โอ้ย โอ้ย มึงจะลงมาด้านล่างทำไม เอ้ย อู้ กระสือ กระสือน้อย เข้ามาดิเวร เข้ามาดิ เอ้ย กูเปิดประตูให้เข้ามาเนี่ย สัตว์ ไอ้หน้าหี เราจะขึ้นไปด้านบนละ ผีมึงเมากัญชาเนี่ย ทำไมมึงเดินเบี้ยวๆ ไอ้สัตว์ อ่าฮะ ไปเก็บของสิ รอเหี้ยอะไรล่ะ อีกอันเดียวผมก็จะหลบแล้วก็ขึ้นไปด้านบนละ โอเค มันจะเจอแล้ว เดี๋ยวขึ้นไปได้ไหมเนี่ย ถ้ากูขึ้นได้นะไอ้เวร โอเค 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 มันไม่มา โอเค นี่ออกไปได้ เออ เออ ไม่นะ ไม่นะ เธอ เอ้ย ไม่ใช่ดิ ไม่ ไม่ เธอนั่นน่ะ เธอ นั่นเธอจริงๆ ด้วย ผมมั่นใจแน่ สถานที่นี้ควรถูกทิ้งร้าง นี่ แต่ทำไมผมถึงเห็นเธอได้ ทำไมผมถึงยังรู้สึกได้กับเสียงของเธอที่ร้องเรียกผมจากเงามืด ผมควรทำยังไงต่อ เอ้ย ไม่รู้เหมือนกัน ใครจะไปรู้ล่ะ เฮ้ย เฮ้ย งงแล้วเนี่ย งงแล้วเนี่ย ได้มา 40 โอ้ ผมทำได้ 8 นาทีกับ 19 นาทีกับ 19 วิ ใช่ ผมกลัวมาก มันน่ากลัวจริงๆ นะเนี่ย โอเค ผมได้มาแล้วนะฮะ หน้าเหี้ยนี่นะฮะ <laughs> มาพากย์เสียง ไอสัตว์ ไอหัวควาย ไอเหี้ยไม่ได้ยินเสียงอะไรเงี้ยก็ไม่เล่นแล้วครับ